มาแล้วครับขบวน ห้าหนึ่งเจ็ด นะฮะ ก็ออกบ้านไผ่ ห้าโมงสิบแปดนาทีนะก็มาถึงตรงผมถ่ายนี่ห้าโมงยี่สิบสามนาทีนะ ก็ใช้เวลาวิ่งห้านาทีกว่าๆนะสำหรับห้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถสินค้าอื่นจะใช้เวลาสี่นาทีนะ CSR เจ็ดศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะฮะสำหรับห้าหนึ่งเจ็ดวันนี้นะครับ ก็ไปแล้วครับ ก็น่าจะไปสวนกับ ห้าห้าหก ไม่ขอนแก่นก็สำราญนะครับเพราะว่าตอนนี้ห้าห้าหกก็ ออกน้ำพองมาแล้วนะฮะแต่ก็มาถึงแถวนี้ก็น่าจะมืดนะฮะ